สวัสดีครับผมแมงครับภู ชาแนล นะฮะตอนนี้เราก็มาถึงตลาดนะฮะของมุกดาหารนะ เอฟ ซี เราไปกันเลยครับผมนะฮะ ก็จะมีร้านขายเสื้อผ้านะฮะรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ มีเสื้อผ้าร้านขายเสื้อผ้านะ นี่ครับสวยงาม มีสองร้านนะฮะ เลือกไกลอยู่นะ นู่นตลาดอยู่นู่นนะฮะ นี่นะครับร้านขายเสื้อผ้า เสื้อสวยอยู่นะฮะเนาะ เจอแล้วฮะ ระวังรถนะลงมาดู นะครับว้าวเป็นตลาดนะครับเนาะ ตลาดสดตลาดสดเทศบาล
นาแก
นาแกนะตำบลนาแกนะ เอฟ ซี ระวังรถด้วย นะฮะ นี่ครับตลาดสดเอ่อจะเป็น ขายรองเท้าร้านต่างๆนะ เอฟ ซี นะครับ ของเด็กเล่นเยอะแยะเลยนะครับ นะครับไปดูป้ายก่อน นี่นะครับ เอฟ ซี
พี่แมง หัวหวาย พี่แมงดู
อืม
ลาย
สนใจนะฮะ ก็จะมีตรงหน้าพระพรหมนะฮะ ถือว่าตลาดใหญ่เหมือนกันนะฮะ แขวนเสื้อ อาหารสดนะฮะ นมผสมเลยนะ กินอะไรดีเรา
รู้แม่
แต่แล้วแต่อันนี้พามาดูเฉย
อืม นี่นะครับตลาดใหญ่
ขอตังค์แม่ไปซื้อรองเท้า
อ่านะฮะ
รองเท้าคงจะขาดแล้ว
อืม เราต้องตามหาพี่พัลลี่นะครับ
ตกลงมันมันบ่มากินนะ
โอ้อาหารสดเหมือนกันนะฮะ
ไม่มีปลาแซลมอนเหรอ
นะ
ไม่มีปลาแซลมอนเหรอ
นี่ไง ขอเลย โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่มากนะ เอฟ ซี โอ้
หมึกอะไรพี่แมง
นี่นะครับผม
แมงหมึกอะไร
หมึกนะ
พี่แมงอันนี้คือหมึกอะไร
ตัวเริ่มเลยนะฮะ
พี่แมงอันนี้หมึกอะไรเหรอ
ไม่รู้นี่ฮะอันนี้หมึกอะไรไม่รู้ ตัวเริ่มเลยนะฮะตัวนี้นะครับ ปลาหมึกตัวใหญ่มาก อืม อืมครับ ตัวเริ่มเลย อืม นี่นะครับ คือปลาหมึก ครับ
ลูกสาย
จะเป็นเนื้อหมูนะฮะ เอฟ ซี ของตลาดนะฮะ เราก็จะมาดูนะฮะ ที่เขาก็ซื้อหมูนะฮะ เอฟ ซี เนื้อวัวนะฮะ ก็จะเป็นตลาดสดนะฮะ เอฟ ซี ฝั่งนู้นอีกนะฮะ ไปไปซื้อรองเท้านะฮะน้องมาริโอจะซื้อรองเท้านะฮะ
เอออะไรจะมาเอา
ตัวปลาทูตัวใหญ่นะฮะ
อ๋ออันนั้นใส่เลยเหรออ่าโอเค นึกว่าแบบใส่โชว์ก่อนอะไร ไปให้ป้าหน่อย ไปป้าก็
ดอก ดอกไม้ดอกอะไรนะพี่ สวย น้องก็จะพาน้องมาริโอมาซื้อรองเท้านะ เอฟ ซี มาที่ ร้านรองเท้านะฮะ นี่นะฮะ
ไอเนี่ยมีงบร้อยห้าสิบไหม
ไหน
มีงบร้อยห้าสิบ
อืม
ร้อยเช่า
เอาไหนอ่ะ
นี่
เรามาดูรองเท้าด้วยนะฮะ เผื่อจะอยากเผื่อจะเอา เป็นรองเท้านี่นะฮะ
คนละเบอร์ดิเลือกเอาเบอร์เดียวกัน
ผมไม่ชอบรองเท้าแบบ
จะใส่เบอร์อย่าง
นี้นะฮะ เอฟ ซี หมวก
ไหนครับถามได้นะครับ
รองเท้าผ้าใบสีดำหมดเลย นะ
มีตามแบบโชว์เลยครับ
อืม อันไหนสวยนะฮะ
มันเป็นอย่างมันใส่บ่ได้หรอ เดี๋ยวว่างมันหล่นเลยนี่จะเอาวางนั้นก็ได้เนี่ย
ไหนสวยนะ เอฟ ซี รองเท้านะฮะ
แมงทำอะไร
อันไหนไปไหนเนาะ
ซื้ออะไรพี่แมง
ก็จะซื้อรองเท้าดิสีดำ แต่ว่ามัน นี่เราหาซื้อมาได้ไหม กลับไปแล้วนะ โอเค ตรงนี้เทศบาลตำบลนาแกนะครับเนาะเราก็จะมาซื้อของกันนะ เอฟ ซี ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับใหม่ครับปู ชาแนล ครับขอบคุณมากครับผม